Diana and Roma.
ได้เวลาทำการบ้านแล้ว ลุยกันเลย เฟรดฉันกำลังยุ่งอยู่นะ
ระบบล้มเหลว
<gasps> เฟรดเธอทำอะไรลงไปน่ะ
สวัสดี
นี่คือโรงเรียนแมวเหรอ
ถูกต้อง
วิชาวิทยาศาสตร์
ฮ่า <laughs> เริ่มการทดลองได้
น้ำมันก่อนเลย
ต่อไปก็น้ำ
เติมสีลงไป
ไอเดียเจ๋ง
ดูสิ
และส่วนผสมลับ
สนุกจัง
ว้า
ว้าว
ว
เหมือนฝนตกเลย
พวกเธอชอบวิทยาศาสตร์กันหรือเปล่า
วิทยาศาสตร์สุดยอด
วิทยาศาสตร์สุดยอด
ต่อไปเราจะมาเรียนตัวอักษร
ว้าว
เราต้องหาตัวอักษรที่หายไป
อุ๊บซี
หรือตัวอักษรจะอยู่ในนี้ ฮึม ฮึมไม่มี L R Ball
คำต่อไป อันนี้หรือเปล่านะ ไม่มี อุ๊บซิ อืออ เจอแล้ว ลูกแมว
F I S ตัวสุดท้ายอยู่ไหนล่ะ ต้องหาให้เจอ เริ่ม ไม่มี ยังหยุดหาตอนนี้ไม่ได้ ฮ่า yes H R ปลา
โอ้หน้ามัน
บ้าน หาตัวอักษรกัน ไม่มี ไม่ อึอืมอยู่ไหนนะ ลูกสุดท้าย <gasps> เจ๋ง ไม่ใช่บ้าน แต่เป็นหนู
ลูกบอล
ลูกแมว
ปลา
หนู
เยี่ยมมากทุกคน
เย้
ได้เวลาเรียนดนตรีแล้ว
ว้าว
เริ่มได้
แมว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 เย้
เยี่ยมมากทุกคน วิชาศิลปะ
อันนี้ใช้ทำอะไรเหรอ
ลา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 โรมา
อะไร
ไม่นะ เดี๋ยวฉันช่วยเธอเอง
โอเค ขอบคุณมากไดอาน่า
เดี๋ยวฉันทำให้ดูนะ อย่างนี้
อ่า โอเค ง่ายมาก
ลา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 
ครูครับครูครับ
เสร็จแล้วค่ะ
อะไรนะ วิชาคณิตศาสตร์
เราต้องหาคำตอบสองบวกสองเท่ากับสี่
ถูกต้อง
ตาฉันแล้วสองบวกหนึ่งเท่ากับสาม
ยอดเยี่ยม
Yes
สุดยอด
ได้เวลากลับบ้านแล้ว
ว้าวสุดยอดไปเลย บ๊ายบาย